อ๋อ
ไม่เห็นจะเป็นไรนี่อีกหลายๆรอบก็ได้ พวกพ้องกันก็อย่างนี้แหละ
ฮะพวกพ้อง
เพราะฉะนั้น สู้กันเถอะนะ
ครับ
อ่ะงั้น รอบนี้ใครแพ้ต้องโดนเขียนหน้าเป็นการลงโทษนะ
เอ๊ะ
งั้นเริ่มกันเลย Stand up
ตอนพยัคฆ์แห่งคางะ
สุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นก็เอาชนะไม่ได้อีกเลย คุณเมกุมิเนี่ยยอดเลย อยากเก่งแบบนั้นบ้างจัง
หืม ยูยุ
เออ
หน้าไปโดนอะไรมา
เออคือว่า
ชอบแต่งหน้าแบบนี้ก็ไม่บอกพี่ล่ะ
พี่มีชุดเดรสที่เข้ามากอยู่นะ
ไม่ไม่เอาครับผมไม่แต่งหญิงแล้วไปก่อนนะครับ ยังไม่มืดเลยนะ
ได้ไงอ่ะ
โอ้ยยังเอาอ่ะ
นี่
มันของจริง
ยอดไม่ลุกสักที เอาสักคุณเมกุมิ
คุณเมกุมิ
<laughs> น่าเสียดายหน่อยนะ เธอแพ้ฉันหมดรูปเลย
หมอนี่แข็งแกร่ง
เอาเถอะอุ่นเครื่องกันแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ แม่สาวน้อย
ฉันเคยเห็นหน้าหมอนี่
แหมแหม
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมคนเยอะตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลยอะ playstyle สุดเดือดที่เน้นการบุกเพียงอย่างเดียว Vanguard Fighter ที่ทำลายล้างอย่างไร้ความปราณี ราชาหนึ่งเดียวแห่งโนโตะที่ชนะมาแล้วเกินร้อยแมตช์มุเรยามะคาสกิคนดังมาเยือนนี่เอง
เซโตะโทมาริเจ้าสาวสายเวียดแห่งคางะรู้จักฉันด้วยเหรอเป็นเกียรติจริง
ๆแล้วราชาหนึ่งเดียวแห่งโนโตะมาทำอะไรที่นี่นะ
<laughs> ไม่เห็นต้องถามเลย ก็มาเพื่อปิดตำนานชนะยี่สิบแมตช์รวดเจ้าโมโมยามะดันจีปากดีนั่นไงเล่า
พระเจ้า
ฮะ
อ๋อ
ถ้าโดนนินทาก็ต้องจามอยู่แล้วนี่
คุณดันจิครีมติดปากนะครับ
โมโมยามะดันจิเรามาดวลกัน
รู้แล้วนะรู้แล้วนะแต่ช่วยรอเดี๋ยวได้ไหม
เอ้ย
นายว่าคุณทำไง
ผผมเหรอครับ ถ้าผมเป็นคุณดันจิ จะไม่ดวลครับ
ทำไมล่ะ
เพราะว่า ถ้าแพ้ขึ้นมา
เฮ้ย แบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นก็ได้ มาดวลกัน
มันต้องแบบนี้สิ
ลูกพี่ เจ้านี่นะ
แกร่งใช่ไหม
เอ๊ะ
มีพลังใจกับลูกเอ่อ
ลูกฮึดไง
อ๋อสัมผัสได้ทั้งคู่ คนแบบนี้แหละแกร่ง
<laughs> แล้วจะสู้เมื่อไหร่ทางนี้พร้อมเสมอล่ะ
อีกหนึ่งสัปดาห์
แล้วตอนนั้นตำนานของนายจะถูกลบ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะมีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะ
เงื่อนไขเหรอ
ฮะ
คือนายต้องชนะหมอนี่ให้ได้ซะก่อน
ฮะ
เอ๊ะ ฮะ
นายน่ะไปดวลกับหมอนั่นก่อน
ฮะ
แล้วหมอนั่นใคร
แฟนของดันจิเขาน่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เด็กใหม่ที่เพิ่งมาเข้าร่วมเมื่อวาน
เฮ้ยเฮ้ยหยามกันปะเนี่ย
เปล่านะ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก แค่อยากจะให้นายได้สู้กับหมอนี่ จากนั้น คนที่ชนะ ก็มาเจอกับฉันต่อ
โดนโป้งเดียวจอดก็อย่ามางอแงล่ะ
ถือว่าตกลงแล้วนะอีกอาทิตย์หนึ่ง พยายามเข้าล่ะยูยุ
เออ เออ เฮ้ เฮ้
วันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่หก
เอ้ย
นี่ยูยุ
ฮะ ฮะ
ทางนี้ทางนี้
คือว่า จะพาผมไปไหนเหรอ
จะพาไปฝึกพิเศษไง คืนนี้มีงานใหญ่รออยู่นี่นะ ทำไมถึงได้ซึมแบบนั้นน่ะ
ทำไม ต้องให้ผมสู้กับแชมป์ของโนโตะด้วยล่ะ
แล้วนายไม่อยากจะสู้งั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
งั้นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ถึงแม้นายจะแพ้เขามันก็เป็นการต่อสู้ที่สนุกนะ
แต่ว่าจะให้สู้เพื่อแพ้
ดีละงั้นฉันจะบอกให้ ว่าสิ่งที่นายจะต้องฝึกก็คือ การถอนวัชพืช
ถอนวัชพืช
Draw Draw Draw
คือคือว่าทำแล้วจะช่วยยังไงเหรอเออ
การฝึก draw นั้นสำคัญมากเลยนะ draw ผิดท่านิ้วอาจจะหักได้เลย
นั่นมุกใช่ไหมครับเนี่ย
ลองทำดูก่อนเถอะนะ การ draw ก็เหมือนกับการถอนวัชพืชนั่นแหละ
หลอกมาช่วยถอนหญ้าชัดๆเลย
เอาเริ่มได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดูขยันขันแข็งจริงๆ ช่วยได้เยอะเลย ขอรบกวนหน่อยนะ
ให้พวกเราจัดการเองครับรับรองได้สวนสวยกลับมาแน่นอน
ก็แค่โดนหลอกให้ทำงานถอนหญ้าแทนคุณอันจินี่นา
เฮ้ยใครบอกให้หยุดมือ
อี เงย เอ้ย ฮะ คุณดันจีนี่มันเป็นการฝึกพิเศษตรงไหนอะ
นั่นแหละยูยุทำแบบนั้นต่อไปนะ
ครับ เออเกลียดตัวเองจริงๆเลย
นายนี่สุดยอดไปเลย
งั้นฝึกแวนการ์ดให้ผมได้แล้ว
ต่อไปคือนั่นเลยเอาขยะพวกนั้นไปทิ้งให้หมด
เออ ไม่เกี่ยวกับแวนการ์ดอีกแล้ว
<laughs> นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเอาซะเลยนะแวนการ์ดนะต้องใช้กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อทำให้หัวใจแข็งแกร่งไง เฮ้ย
คืนนี้ต้องสู้แล้วนะ เฮ้ยเง ยกไม่ไหว ฮะ
ยกไหวเฉพาะชิ้นแค่นั้นหรือยังไงเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นขยะแน่เหรอครับ
หืม เอ๊ะ
นั่นมัน
ฮะ
ฮะ
อืม ชิ้นมันเล็กด้วยนะ ก็เลยหาไม่เจอว่าหายไปอยู่ที่ไหน ขอบใจมากจริงๆแล้วเธอรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นของสำคัญน่ะ
เอ๊ะ จู่ๆก็ รู้สึกขึ้นมานะครับ
แบบนี้ต้องให้รางวัลซะหน่อยละ การ์ดช็อปสตรีแคท
ง่ายดันจิ
ดีครับ
ยินดีด้วยกับสถิติใหม่นะวันนี้มีอะไร
มาหาการ์ดให้หมอนี่นะครับ
อ๋อ ลูกชายเธอเหรอ
มันจะไปใช่ได้ยังไงเล่า เอาไปดูสิ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพิ่งเคยเห็นเธอพาคนอื่นมาร้านเป็นครั้งแรกนี่แหละ
ยูยุ ให้ฉันช่วยเลือกไหม
อ๋อ รบกวนด้วยนะครับ
ทีนี้ก็ถึงช่วงปิดท้าย
แล้วทำไมต้องเปลี่ยนชุดด้วยล่ะครับ
ก็นายเหงื่อชุ่มทั้งตัวแล้วนี่ ต้องชำระล้างร่างกายก่อนก้าวเข้าสู่สนามรบ
อ้า
สบายตัวแล้วหรือยัง นี่ ตอนนี้ไม่เกรงแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้นี่เห็นอย่างเกรงเลย ไม่ต้องคิดมากนะนายสู้ให้เต็มที่ก็พอแล้ว งานเลี้ยงของจริงกำลังจะเริ่มแล้ว ฉันจะคอยเป็นแนวหลังให้เอง
เฮ้ยหนุ่มๆคืนนี้มีผู้ท้าชิงสุดแกร่งมาเยือน ราชาหนึ่งเดียวแห่งโนโตะมุรายามะคัสกิเขาอยากได้สิทธิ์ท้าทายโมโมยามะดันจิก็เลยต้องผ่านด่านของน้องใหม่ไฟแรงคอนโดยูยุซะก่อนค่ะ
Stand up Vanguard
โอ้โห รอดูอยู่รอดูอยู่ รอชมรอชมครับ
จะยิ้มออกก็เฉพาะตอนนี้เท่านั้นล่ะ
คาสกิเริ่มก่อน skill ของดีฟโซนิก้าทำงาน soul charge แล้วจบ turn ฝ่ายน้องหน้าใหม่ปิดความประมาทไว้ไม่มิด
รีโนโจมตีครับ
<laughs> ไม่ป้องกัน
คาสกิรับการโจมตีค่ะ
โจมตีได้น่ารักดีนี่
แต่ว่าสีหน้ายังดูชิวๆนะปล่อยหมัดยับแล้ว soul charge ต่อ ตอนนี้มือมันเคลื่อนเข้าใกล้ยูยุขึ้นทีละนิดแล้วล่ะ
ride เป็นบาโรแมกเนส
คาสกิ ride เป็นเกรดสามของจริงจะมาแล้ว
พอดีฉันน่ะไม่ว่างมาเล่นกับไอ้พวกมือใหม่หรอกนะ
Soul charge soul charge soul charge คาสกิ soul charge ไม่หยุดเลยกอง soul หนาขึ้นเรื่อยๆแล้ว
บาโรแมกเนสโจมตี skill ทำงานมี soul สิบห้าใบขึ้นไปได้ draw การ์ดหนึ่งใบพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ได้เพิ่มหนึ่ง critical จากนั้นทั้งสองฝ่ายเอา rear guard ทุกใบของตัวเองเข้า soul call การ์ดสองใบจาก soul พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น หอคอยบาเบลที่ฉันสร้าง แม้แต่พระเจ้าก็ทำลายมันไม่ได้
มาใหญ่มาเต็มพร้อมจะบดขยี้แล้วค่ะ
ยอดไม่เกรงใจใครจริงๆ
นี่มันเจ๋งมากเลย
ใช่เลยเอาไม่ลงนะตอนนี้
ใช่เลย
เสียงหัวใจเต้น ดังมาก Twin Buckler Dragon Perfect Guard
<laughs> ไม่มีปัญหาเลยยังเหลือการโจมตีอยู่ ป้องกันได้ไม่หมดหรอก เออหมอนี่ กำลังยิ้มอยู่งั้นเหรอ โจมตี
ป้องกันครับ
ยูยูหยุดการโจมตีของคาสกิสำเร็จแล้วค่ะ
ต่อไป เป็นตาผมแล้ว จากทริกสตาร์เป็นเวรีนา overdress
ผู้ชนะ คอนโด โยโย่
ชนะแล้ว
สุดยอดเลยผมเชียร์ยูยูมาตลอดยอดจริง
ชนะแล้ว
สุดยอดเลย
โอ้โหตัวจิ๋วแต่แจ๋ว
ทีนี้ มาสู้กับฉันต่อ
มีต่ออีกแมตช์จะสู้กับดันจีแล้วธรรมดาจริง
เฮ้ยหนุ่มๆคืนนี้จะต้องร้อนแรงมากแน่ๆเลยเพราะพยัคฆ์แห่งคางะหรือโมโมยามะดันจิของเราจะต้องทำศึกตั้งรับเขาจะชนะได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเนื่องหรือว่าจะถูกเจ้าเสือน้อยคอนโดยูยุหยุดสถิติไว้กันแน่นะ
เมื่อกี้ สีหน้านายดีมากนะ
ฮะ
แบบนั้นแหละหยุดคิดมากแล้วก็บุกเข้ามา
ครับ Stand up Vanguard
Stand up Vanguard
เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ไร
แน่นอนว่า ride เป็นสตีฟเหมือนทุกครั้งเลย
จบ turn แล้ว ดูนายสนุกกับการต่อสู้ดีนี่
ครับ ride เป็นรีโนแล้ว call rear guard
ยูยุ call อย่างหานห้าวตั้งแต่ turn แรก มี rear guard ถึงสี่ใบ คิดจะทำอะไรอยู่กันแน่นะ
โอ้ มาไม้นี้เหรอ น่าสนใจดิ
โจมตี
ราชาไร้พ่ายของเรา โมโมยามะดันจิเป็นฝ่ายตั้งรับ เจ้าหนูยูยุเขาพกแผนเด็ดอะไรมากันแน่นะ
แบบนี้นี่เองถ้างั้นทางฉัน ก็ต้องตอบรับให้เต็มที่แล้ว ไร จากนั้นคอ
ฝ่ายดันจิก็ call rear guard อย่างต่อเนื่องแล้วโจมตีสู้แบบเต็มที่ไม่มีคำว่าถอย
แน่นอน ฉันไม่คิดว่าจะแพ้หรอกนะ
คุณดันจิ
turn ของยูยุ
เหมือนผมเอง
ride เป็นเรยุ call Trick Star ด้วย
ก็ไม่ได้ รังเกียจ
skill ของพี่นก
อะไรแบบนี้เหมือนกันครับ
เออฉันด้วย บุกเข้ามาอีกสิ
เวลลิน่าอาลุกส์ overdress
ยูยุ overdress แล้วค่ะ
Counter Blast
แถมยังเป็น
พลังเพิ่ม ห้าพันได้ draw การ์ดสองใบ
ร่างใหม่ซะด้ว ย
โจมตีด้วยเทนชาสตีด
ไม่ป้องกัน
โจมตีครับ
ไม่ป้องกัน
เวลลีน่าอาลุกส์โจมตี
ไม่ป้องกัน เข้า turn ฉันแล้วใช่ไหม ride เป็นบรูซ
เอ๊ะ
ห้า damage เหรอ ฉันก็หลังชนฝาเหมือนกัน เอาไงล่ะจะแลกหมัดหน่อยไหม ให้บรูซโจมตี
ไม่ป้องกันครับ
งั้นเหรอเนี่ยไม่ป้องกันจริงๆด้วย กล้าแลกหมัดกับฉันคนนี้ตรงๆเลยเหรอ ถูกใจแล้ววะ แต่ว่า จงดูให้เต็มตาซะการ twin drive แห่งวิญญาณ มองเห็นหรือเปล่าไม้เท้าวิญญาณม่วงของเทพมังกรนรก
ฮะ
มาแล้ว over trigger ของ Dark State พลังของ vanguard เพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นแบบถาวรกันไปเลย
เอ๊ะ
ได้รับหนึ่ง critical และ turn นี้ unit หนึ่งใบ มีพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยล้าน
แล้วการโจมตีอีกรอบล่ะ
ไม่ป้องกันครับ
ยูยุหลังชนฝาแล้ว ตอนนี้มีห้า damage ถ้าเปิดไม่เจอ heal trigger คือจบกัน
จะจบแค่นี้เหรอ น่าเบื่อจริงๆ
ยังเหรอครับ
อ๋อฮะ
Damage check ความสนุกเพิ่งจะเริ่มตั้งหากครับ คุณดันจิ ใช่แล้วครับ ใช่ มันเพิ่งจะเริ่ม
เฮ้ย สวยแล้ว
คุณดันจิ การต่อสู้มันเพิ่งจะเริ่มครับ ลุยแล้วนะ นี่คือโอเวอร์เดรสแห่งชัยชนะครับ
เฮ้ย ยา <laughs> สุดยอดไม่คิดเลยว่าจะมาจากตรงนั้น แต่ว่า หากฉัน ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ผมก็ไม่ยอมครับ
ยา
อย่า
ยังหรอกนะ ไอ้นี่หนังเหนียวดีนี่หว่า
ยังหรอกครับ ผมจะสู้ต่อสู้ ไปตลอด
คิดเหมือนกันเลย แต่ว่า มันถึงเวลาตัดสินแล้ว
กำลังต้องการเลยครับเนวาน่า
กัดฟันไว้ด้วยล่ะนี่คือพลังของ Final Rush ยา สู้ไปตลอด เหรอ
สุดยอดไปเลย แค่นิดเดียวเอง เทพเกินไปแล้วดันเจขอแบบนี้เรื่อยๆเลย
แชมป์คะยินดีด้วยที่ชนะรวดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง แล้ว และจากนี้
ฉันมันบ้า เพราะงั้นคงพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ที่ฉันสู้ก็เพื่อวินาทีนี้เนี่ยแหละ เป็นการต่อสู้ที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนั้น
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เกินไปหรือเปล่า
พวกเราทุกคน และฉัน ชอบที่นี่ที่สุด เพราะว่าเรื่องต่างๆที่ทำให้รู้สึกขัดใจขอแค่ได้อยู่กับเจ้าบ้าพวกนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องขี้ประติ๋วจนหมด แล้วก็แวนการ์ด ทำให้เจ้าเปียกคนนี้แลกมากับฉันได้อย่างสูสีสุดยอดไปเลยใช่ไหม
ใช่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 
มันปิ๊งขึ้นมาเลยนายในวันนี้ สู้กับฉันด้วยเกียรติยศจริงๆ ฝ่ายไหนจะชนะมันก็ไม่แปลกหรอก ใช่หรือเปล่า
เออใช่ครับพี่ครับ
ใช่ครับ
แค่นิดเดียวเอง
เพราะมีสุดยอดพวกพ้อง มีสุดยอดคู่ต่อสู้คืนนี้ถึงได้สุดยอด หมอเนี่ย ยูยุคนนี้จะกลายเป็นยอดฝีมือ
อ๋อ
พวกเราจะไม่หยุดกันแค่นี้ ยังจะก้าวต่อไปอีกค่ำคืนที่ลืมไม่ลงจะมาถึงแน่ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังซะ
ฮะ
โมโมยามะดันจิขอประกาศอำลาวงการ แวนการ์ดไฟเตอร์
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
เอ๊ะเราฟังผิดหรือเปล่า
อ้าว
ยังไงเราฟังผิดหรือเปล่าหมายความว่าไง
ยังไง ผิดใช่ไหม
จงดูการ์ดของฉันซะ ยูยูครับ วันนี้ก็ขอแนะนำการ์ดของผมมังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนวาน่าให้รู้จัก เนวาน่าสามารถชุบชีวิต unit เกรดศูนย์จาก drop zone ได้ ด้วย skill นี้ทริกสตาร์จะโดนเล่นงานกี่รอบก็ไม่มีปัญหา แอบเหมือนโรงงานนรกเบาๆ แล้วก็เมื่อโจมตี ตัวเองกับ unit ที่มี skill Overdress จะได้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น ถือว่าจ่าย โอ ที คุ้มดีนะเนี่ย ตอนต่อไปสงครามเจ็ดวันของพวกเรา